เทียนระเบิดรุ่นผงพรายนะครับ ทั้งหมดกี่กี่องค์พี่เสือ
สามสิบองค์มั้งหรือสี่สิบแล้วสี่สิบองค์
สะสามประมาณสี่สิบองค์ นี่ครับ
สามสิบองค์อะประมาณนี้
นี่นะ
มีฝังตะกรุดด้วย
อ่า
ดูเอา มีพิมพ์ดาวเนี่ยฝังตะกรุดมีพิมพ์ดาวล้นเดือนมีหลายอย่าง
อืม
อันนี้สุดยอดหายากที่เราไปอีกนะ
อืม มันมันผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมล้วนๆเลยนะ
ถูกไง
ที่มันฝังพลอยสวยนะ
อืม
ใครจะไปคิดว่านี่คือ
ก็ดูอ่ะมันมีกี่องค์อ่ะ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้า
หก
สามสิบ สี่สิบองค์มั้ง
หกเจ็ดสี่สิบสองประมาณนั้นประมาณสี่สิบ
อันนี้อันนี้มันหกองค์ ใช่ป่ะ
อ่ามันเจ็ดแถวอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าแต่ผ้าข้างบนอีกสี่องค์เท่าไหร่อ่ะสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามเก้าองค์
อันนี้หก ใช่อันนี้หกนะพี่
ฮะ
นี่แถวละหกนะ
ก็
สี่สิบสองนะ เทียนระเบิดครับ
ใช่ป่ะนี่นี่ไงเอา